กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสุหมองสุบอนสู่ผู้สู่คนภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกันกับซ่องสนีคือเก่าพี่น้องเอ๋ย มากินข้าว พายายจืดมากินข้าวคือเก่าพี่น้องเอ๋ย กินข้าวอยู่บ่อนเฮาเคยมากินนั่นแหละร้านนี้เฮาเคยมากินประจำเลยร้านนี้นะ คันมาพี่ก็ คันมาแก่งคันมาทางบ้านบ่าวตายก็คือมากินอยู่ห้านนี่เป็นประจำเลยพี่น้องเอ๋ยเฮาบ่ได้ไปกินอยู่ไส เพราะว่าห้านเพิ่นก็สิแซ่บอยู่
แซ่บน้องแซ่บ
<laughs> เฒ่าแม่ก็เฮาสั่งอาหารแบบว่าบ่มีรสมันพี่น้อง รสจืดก็มีเพิ่นว่าเฮาก็เลยสั่งอาหารรสจืดให้เพิ่นกินเฒ่าแม่ แต่ว่าซันนี่น่ะซันนี่บ่ได้กินข้าวดอกซันนี่สิกินเผลอเอาพี่น้องเอ้ย พอรู้สึกแบบว่าบ่อยากข้าวก็สิกินเผลอเผลอร้านเพิ่นก็แซ่บแซ่บได้พี่น้องเอ้ยซันนี่สั่งกินแบบธรรมดาพี่น้อง บ่แพง
รอถาม
แม่น <coughs> ตอนนี้กำลังนั่งรอท่าพี่น้องมามื้อนี้มาสี่สาวคือเก่าพี่น้องสี่สาวกับอันหนุ่มคนหนึ่งพี่น้องสี่สาวคือเอิ้นเฒ่าแม่นำสาว <laughs> แม่ใหญ่จื้น แม่ใหญ่จื้นเป็นจั่งใดมาเปิดหูเปิดตามื้อนี้พี่น้อง
ฮะ
มาเปิดหูเปิดตา
โอ้ยแม่ยายจื้นก็อยากเมื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หน้าแม่ใหญ่จื้นก็ใสได้เนาะพอออกมาน่ะ ทีแรกพ่อใหญ่จ้อยก็อยากมาพี่น้องเอ้ย รถจักรมันมีสองคันแม่ใหญ่จื้นมาพ่อใหญ่จ้อยก็เลยหยุดบ่มา เฮาก็เลยมาแก้แม่ใหญ่จื้นมา
คนเมื่อวัดเนาะ
แม่น
หน่อยเฮา
<laughs> แบบว่า เพิ่นอยากลงย่างกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย
แม่มักกินหวาน
ตอนนี้กำลังนั่งรอ
เฮาก็สุดยอดแล้วเฮามักกิน
วางยามใดก็กิน
ข้าวปุ้นมันบ่มักปานใดเฮามักกินหวานเฮาสิลดหวานได้
เห็นน้ำปลาร้าก็กินอยู่คุมื้อคุมื้อ แล้วแบบ
อืม
แสดงว่าเบาหวานของเจ้าน่ะลดลงมา
เพิ่นก็ลามความกินเด้มื้อนี้ก็ได้โอกาสพาแม่ใหญ่เจ้ยมาหาหมอนำพี่น้องเอ้ยมาตรวจเบิ่งสุขภาพเพิ่น เบาหวานก็ ลดลงแล้ว ทุกอย่างลดลงเบิดพี่น้องเอ้ยดีดีดีใจ ดีใจหลาย
เบาหวานเพิ่นก็เห็นแล้วก็ แม่บ่ได้ว่าเป็น แม่เป็นมาแต่เฮิง แม่
อืม
แต่ แสดงว่ามันลดลงเบาหวานลดลง
ก็ได้คอยกินยา
ดีใจเนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ย ปกตินะขออนุญาตนะพี่น้องเพิ่นเหี่ยวจนเป็นท้องปวดเศร้าแต่เดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้เป็นแล้ว
จ้า
โอ
แสดงว่าล้ดลงแฮง
ลดลงแฮงได้แม่ใหญ่
แล้วก็การที่ว่าเพิ่นเป็นเมื่อยเพิ่นก็บ่ได้เมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้ไข้แน่
อ๋อใครแน่
ไข้กว่าเก่า
ทุกอย่างทุกอย่างลดลงเบิดพี่น้องเอ้ยถือว่า ดีใจหลาย แม่น ลูกเต้าก็ แบบมีกำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ยกินยมกินยาก็แม่ก็ลดลงแบบอาหารการกินเฮาก็คือว่าแหละ
เพราะว่าหมอเพิ่นก็ฮู้นะเพิ่นก็เลยว่ามันกำลังเริ่มสิเป็น
เฮาก็ลดลงให้เพิ่น แม่น
เป็นมาแล้ว
แม่น
ไป
ไปป่า
พกไปป่าเอาน้ำของว่าหมูหน่อย
อาบน้ำ
แปลว่าถ้าแม่น่ะเป็นตาเฮิงเนาะ
สมัยก่อนเว้ย
ตั้งแต่เป็นเบาหวานนี่แม่สิเป็นมาแต่ 10 ปีแล้ว
ตาขี้ซี่นำกัน กับเฮา แบบเราเป็นเมื่อยมากเลยเราเอาน้ำซาใส่หัวตัวเอง
เป็นมาตั้งแต่เมื่อย แต่ลูกนางน้อย
แม่แปลว่าเจ้าเป็นเบาหวานแต่เฮิงแล้ว
เนาะแม่เนาะ
แต่ลูกนางน้อย
เป็นแต่เฮิงเราอ่ะ
เพราะว่าเราก็สิมาตรวจเจอหั้นน่ะเนาะ
ไปกับป่าลอดนี่จะเป็นเมื่อยเลย
มันแม่นโรคที่ว่าพี่น้องโรคที่ว่าเป็นเลยตั้งปี2 ปีอันยังนะแล้วก็ตายนะตายแต่โดน
แม่
เป็นแต่หึงแล้ว
แต่ รู้จักนะ
บอกแต่ก่อน
เราก็สิมารู้จักเนาะ
เหนื่อยมากเป็นแห้งโอ้ยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยกลางคืนมาถ้าเขาหนักก็แก้
กลางคืนก็ยังเหนื่อยคือเก่า
เนี่ยนะพยายามตัวเอง
หน้าแม่ใหญ่จื้นนี่สิซ้อไซกว่าหน้าแม่น้องกิ๊กอีกแม่น <laughs> เพิ่นบ่ได้เป็นเม็ดได้หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเนียนหน้าเพิ่นเนียน
ออกไป
หน้าเฮามันสิเป็นกะเนาะพี่น้องมัน
แม่น
มันมีเป็นกะ
ลูกสาวพามา
เลือดลมบ่ค่อยดีปานใด
ถ้าแม่ดีใจบ่มีลูกสาวหาคนนี่
โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ย
แย่งอยู่บ่แย่งลูกสาวตัวเองอยู่บ่
ยังคนนั่งคนนี้แหละ ยังบ่งามเท่าแม่ยายจื้น
บ่ตายหัวควรพี่น้อง <laughs> แม่ใหญ่จื้นว่าบ่ตายหัว
ยังบ่งามเท่าแม่ยายจื้นเว้าซื่อๆดอกพี่น้อง
แม่ใหญ่จื้นเจ้ายังสิไปเยี่ยมอันแม่ใหญ่อยู่พุ่นอีกบ่แม่บ่าวตายน่ะ
ไปแวะเพิ่นซะก่อน
อ่า
หาเบิ่งปลานำเพิ่นซะก่อนจังสิเอาจังสิเมื่อ
ป้าพี่น้องเพิ่นสิไปแวะเบิ่งป่าอีกซะก่อนจั่งสิเมื่อว่าซั่น <laughs> ก็ต้องแวะเพิ่นแหละเนาะเพื่อบ่ได้มาจักเทื่อบ่ได้มาเห็นกัน
ลูกหาคนเนาะ
แม่น
พี่น้อง ลูกหาคนจ้าไปสิคือแม่ยายจื้นเนาะหักบ่มีผู้คือเขาว่า
น้องนัดเลยสิคือ
บ่อยากคือดอก คือแม่ยายจื้นนี่มันขี้ร้าย
คือแต่แก้มพี่น้องเลย แก้มออกมาตอนนี้เอากินยาวิตามิน ไม่จ่อยแห้งแล้วกินข้าวแซ่บ
อืม
ที่เป็นเขาจ้างพ่อเป็นชื่อ เนาะ
ยิ้มแหน่ดูทุกคน ยิ้มคือบ่เห็นแขววะ
คันยิ้มเห็นแขวมันบ่งามเฮาเลือใจยังเฮาเลือใจเฮายิ้มบ่งาม
<laughs> ก็เป็นโทรศัพท์หลุดมือซะนี่
ยิ้มแบบว่าเห็นไปเลยนี่เฮาสร้าง
ว่ายิ้มเห็นแขวบ่งามว่าซะ
สร้างตัวเอง
มือซะนี่ก็จะเกือบหลุดมือไป
ยิ้มใน จบคันเห็นแขวมันรับบ่ได้เลยสำหรับแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ ต้องยิ้มน้อยหนึ่ง
พี่น้องเพิ่นแอคชั่นว่ายิ้มแบบนั้นแบบนี้เพิ่นงามแม่น้องแก้มบุ๋มนี่โพดโพนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ธรรมดาแล้วแหละ
สมัครฮะ
ก็สิได้ให้ย่างเมื่อแล้วแหละคะแนวนี้ซะนี่บ่เอาแล้ว
แม่ใหญ่สิขับรถเป็นบ่
<laughs> แม่นอยู่ โอ้ยกับข้าวก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ย ยังรอกับข้าว
ลงนางเว้าไปก่อน
แม่น นั่งเว้ารอพาข้าวได้นี่พี่น้อง รอกับข้าวยายจื้นก็หาก็มาครั้งแรกได้นี่พี่น้องลูกเที่ยวมากินเลย คันมาบ้านบ่าวตายก็คือมากินอยู่นี่พี่น้อง หากพาแม่ใหญ่ไปจื้นมา อาหารเพิ่นจักสิเป็นรสแนวใดล่ะพี่น้อง
ข้าวผัดนั่นแหล้ว
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดข้าวผัดให้เจ้าแม่เฮาสั่งแบบบ่มีน้ำมัน ถ้าเบิ่งกับข้าวมาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมาแบบใด ถ้าเบิ่งกับข้าวซะก่อน
แม่บุ๋ม นั่งก็ฮอดจะโมงเลยลืมสั่งอู้ยบ่ได้กินดอก
ไปสั่งได้ไหม
ตายเลยตายเลยแต่นี่ตัวบ่สั่งแฟนคือบ่สั่ง
แต่งสั่งเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
เหลือใจเด้
<laughs> เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวไปสั่งนะ
ผัดกะเพรารวมเด้อ
ยายกิน
เมื่อนี่อยากมี
ผัดรวมพี่น้องเอ้ย ให้ใส่ห้องยายน่ะหน้าตาเป็นอะไร โอ้พี่น้อง
ของมีประโยชน์ทั้งนั้น
ของมีประโยชน์ทั้งนั้นนะยายนี่น่ะน้ำซุป
แซ่บ
กินยายกิน
ฝากน้ำกันเด้อพี่น้อง
เฮ็ด
ฝากน้ำกันเด้อ
เลย อ่ะลองซิมมึงดูยาย ยังฮ้อนนะยายเด้อฮ้อนนะ เอาบ่วงก็ตักเอาส้อมตัก <laughs>
ยายเห็นเลยพี่น้อง
มันก็เหี่ยแล้ววะ
ยายบ่เคยกลับกินจักเทื่อ ตั้งแต่เกิด
โอ้
เอ้า
ว่ากินบ่ได้บัดนี้หมู่ท่วงลายพี่น้อง
เจ้าไปเอามาเห็นยังสารในกระบายตัง
เอามาเขี่ยซื่อๆแม่น
เสียบ่ แม่ก็บ่เคยลูกเอ้ย
ครั้งแรกของยาย
เคยเข้าเมืองเข้าหน้าจักเทือ
เอาเมื่อไหร่ก็บ่
เออนี่มันก็สำบายเนี่ยแหละเนาะ
ใหญ่จืดแซ่บบ่แม่
เออ
แซ่บว่าซั่น
บ่ดีกันนะ
เพิ่นอยากอายกล้องพี่น้องอยากอายกล้องว่าซั่น แม่นขี้ร้ายแล้วบ่อยากเข้ากล้อง
กูเป็นอย่างกูเป็นหมู่ใคร แก้มบุ๋ม
เอานะ เอาแบบเก่านะชุมโตนะ
แบบเก่าเบิดปีพี่น้องเอ้ยเฮาสั่งบ่เป็น
ผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพรารวมมิตร น้องหนักกับผัดกะเพรารวมคือกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันลืมเอิ้น มาเด้อ
ลืมเอิ้นบ่ยังบ่าวตายเนาะ บ่าวตายยังบ่ทันได้
เสร็จห่วงละอะไรพี่น้องเลย
ตายแล้วก็หิวแล้วก็เลยเสร็จบ่วงท้า
ขันคนมาบอกว่ามันเบิดแล้วก็แห้ง
<laughs> ก็เอาบ่วงไว้คือเก่าแล้วก็ย่างออกไป
แซ่บ แซ่บท่านผู้ชม แซ่บหลายบ่เอาไปไข่
แล้วใส่กับข้าวบ่าวตายน่ะมาแล้วบ่ ป้าอายตวดพี่น้องเอ้ย
ใส่หมอกันเลยพี่น้อง
เออให้กินกินยังเหลือแต่สนีเนาะสนีสั่งเอาเพอผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเฮากินแปลกหมู่ เฮากินเพอ
ตอนนี้ยังบ่ได้กินบ่ตอนนี้
โดยยังรออยู่
โอ้ย มากินน้ำแม่ก็ได้
บ่กินโลดสิกินเพอ
แม่อิ่มแล้วนี่มา
คืออิ่มไวแท้ อืมสั่น
แม่เกี่ยวยาย
กินยายกิน
ยังไงกัน ฮะ
พี่น้องสนี่ก็สิได้ลาคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยถ้าเบิ่งเพอสนี่ก่อนซะล่ะ
ไม่รู้
สนี่หิวแฮงอยากลาคลิปเลย อยากไปกินเพอพี่น้อง จะว่าเสียงข่อยเกินไปประจักษ์พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อผิดพลาดประการใดก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะในโอกาสนี้ เฮาก็สิลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง สบายดี